วีออสตัวท็อปครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น High เข้ามาใหม่เรียบร้อยนะฮะ มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนนะพี่นะ ตัวท็อปก็ไม่ได้เข้ามาบ่อยแล้วช่วงนี้นะฮะ หายากพอสมควรเลย ใครที่กำลังมองหาตัวท็อปอยู่ มาดูได้เลยวันนี้รถเพิ่งเข้ามาวันแรก ยังไม่ได้ล้างสี ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ใครอยากเห็นสภาพแรกรับนะฮะ หรือว่าวันแรกที่เข้ามาก่อนปรับสภาพว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ต้องมาดูคลิปนี้เลย คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับผ่อน หกพันสามร้อย ภายในตัวท็อปเนี่ยเป็นเบาะหนังดำแดงนะครับ ภายในทรงสปอร์ตสำหรับตัวท็อปนะครับ มือเปิดปุ่ม Smart Entry มีมานะครับ ปุ่ม Start มีมาเรียบร้อยคันนี้กุญแจ keyless นะครับ สตาร์ทมีมาให้พร้อมสำหรับตัวท็อปนะครับ หน้าจอกล้องถอยทุกอย่างสำหรับตัวท็อป ถ้าอยากเห็นโครงสร้างคันนี้นะครับ สวยแค่ไหนตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา แล้วก็คันนี้เนี่ยมีตรงไหนที่ผมต้องไปเก็บงานบ้างนะครับ ผมแจ้งในคลิปนี้ให้ได้ทราบนะครับ ราคาเลขไมล์เรทผ่อนต่างๆ แจ้งทั้งหมดในคลิปใครอยากรับชมนะครับ เข้าไปดูในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Vios มือสองนะครับ วันนี้ผมมี Vios ตัวท็อปเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สิบเก้า นะครับ บอดี้สีบรอนซ์เงินเข้ามาวันนี้เลยยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็มารับชมก่อนใครเลยนะครับสำหรับ Vios ตัวท็อปคันนี้เข้ามาแล้ว มาพร้อมกับเลขไมล์หนึ่งแสนโลนะครับ แล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย นะครับ นั่นหมายความว่าพี่ๆที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพัน ขึ้นไปนะครับ อายุงานเกิน หนึ่ง ปี รับเงินผ่านบัญชีนะครับ ไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องมีคนค้ำ ออกรถได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่ทำอาชีพอื่นๆนะฮะ ไม่ใช่เป็นพนักงานบริษัทก็ออกรถได้นะครับ ขอเพียงแค่ที่มาที่ไปของรายได้ สามารถตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะฮะ ตรงนี้โทรมาได้เลยได้รถใช้แน่นอนนะครับ ผมช่วยดันให้ทุกเคสนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปวนดูบอดี้รอบคันสักนิดนึง คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อาจจะมีบางจุดที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ผมขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะแจ้งให้ทราบนะฮะ จะแจ้งให้ทราบเลยว่า คันนี้เข้ามาวันแรกเนี่ย แล้วก็มีจุดไหนบ้างที่ผมจะต้องเอาไปเก็บงานนะฮะ พี่ๆก็จะได้ทราบกัน คันนี้แม้แต่การล้างสีก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ รถเพิ่งเข้ามาจริงๆ สดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวจะพาดูทั้งหมดเลยโครงสร้างด้วยนะฮะ เบื้องต้นนะครับ มีอยู่จุดเดียวที่ผมจะต้องไปเก็บงานนะครับ นั่นก็คือจุดนี้นั่นเอง นะฮะ อ่า ตรงจุดนี้เดี๋ยวไปเก็บงานให้ แค่นี้นะครับ ภาพรวมแล้วก็อาจจะมีสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ด้านหน้าแบบนี้นะฮะ ตรงนี้เก็บงานให้นะพี่นะ ผมไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ แต่ว่าในเรื่องของอุบัติเหตุหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตรงนี้เนี่ยไม่มีมาอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ดูกันไปเลยตั้งแต่วันแรกว่ารถเข้ามาคันนี้ต้องไปทำอะไรมาบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยที่ผมทำนะก็จะมีขัดเคลือบสีนะฮะ สปาภายในนะครับ ฆ่าเชื้อด้านในแค่นั้นเอง แล้วก็ถ้ารอบนอกเนี่ยมีรอยเบียดรอยขูดมาเราก็เก็บงานให้นะครับ เรา ไม่ได้ขายตามสภาพเนาะของเหลวภาษีพรบอะไรต่างๆผมจัดการให้หมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมาถ่ายให้ได้รับชมกันตั้งแต่วันแรกที่รถเข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าตัวท็อปเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะพี่ๆแบบนี้นะครับไฟ daylight ด้านหน้ามีมาที่แก้มนะครับแล้วก็ไฟหรี่เป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วสำหรับตัวท็อปให้มาครบเลยทะเบียนหกสองสี่หกนะครับใครที่สนใจติดต่อมาเร่งด่วนหาผมนะครับเบอร์ด้านล่างนะศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้านะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้เบอร์ผม add ไลน์ได้นะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับตัวท็อปเนี่ยมือเปิดประตูจะได้เป็นแบบโครเมียมนะฮะกุญแจ keyless ปุ่มสตาร์ทมีมาครบแล้วนะฮะสำหรับตัวท็อปเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยทั้งหมดเลยนะครับถัดมานะฮะมาดูตัวล้อหน่อยลายพิเศษสำหรับตัวท็อป ถ้าเห็นล้อลายนี้คือตัวท็อปเลยนะครับซีรีส์ยางเนี่ยคันนี้ได้มาเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบหก นะครับแม็กขอบ สิบหก ยางรัดมาเป็น Firestone ปี สองพันยี่สิบสี่ นะยางใหม่เลยนะครับ ดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังให้มาครบแล้วแอร์แบ็กเจ็ดลูกพร้อมๆนะครับ อ่ะมาดูด้านในนิดนึง มันอาจจะมีขี้ดงขี้ดินบ้างผมขออภัยนะครับเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับอะไรต่างๆที่ไม่เรียบร้อยแต่อยากให้ดูก่อนว่าเข้ามาเนี่ยมันเป็นรถโครงสร้างเกรด A นะครับมันไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมานะครับตรงนี้กระจก แท้เดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนมานะครับเป็นกระจกเดิมจากศูนย์นะครับแล้วก็เป็นกระจกนิรภัยสองชั้นแบบ acoustic glass ผมพยายามจะให้มันโฟกัสอยู่นะพี่นะ มันจะมีรูปหูฟังอยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่โฟกัสนะ อ่ะกระจกเดิมทุกบานแล้วกันนะฮะภาษีนะถึงปีหกแปดพรบทุกอย่างต่อให้ครบไม่ต้องห่วงนะครับพี่ๆแค่เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะก็พอตัวหลังคาด้านบนรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะครับมือเปิดประตูโครเมียมเนียนๆเลย นะครับเส้นสายตัวรถก็สวยงามชัดเจนนะครับรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีให้เห็น fitment นะครับประตูด้านหลังแก้มด้านหน้ารวมไปถึงฝากระโปรงด้านหน้า แนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวไล่ดูโครงสร้างนิดนึงนะครับกระจกแท้เดิมทุกบาน ไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับกระจกเดิมๆภายในสำหรับตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นสีดำแดงอยู่แล้วนะครับก็สวยสปอร์ตนะฮะเดี๋ยวจะมีการสปาภายในให้หลังจากปรับสภาพเสร็จเนี่ยมันสวยกว่านี้แน่นอนนะครับแต่วันนี้จะมาอัปเดตให้ได้ดูกันก่อนนะครับว่ามีเข้ามาแล้วตัวท็อป สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับกับ rate ผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย ตลอดสัญญานะครับอ่ะมาดูหัวน็อตแก้ม นะครับไม่มีรอยขันไข นะครับหัวน็อตเดิมๆแผงประตูสวยเดิมไม่มีริ้วรอยนะครับบันไดทางขึ้นลงตรงนี้ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับนิดหน่อยเล็กน้อยประมาณนี้นะฮะ คันนี้เนี่ยเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพเดี๋ยวหลังจากการขัดเคลือบสีเรียบร้อยแล้วเนี่ย พวกรอยพวกนี้เนี่ยไม่ได้เข้าเนื้อเนาะหายหมดนะครับถ้าขัดเนี่ยหายหมด หัวน็อตฝั่งเสาบีนะครับแล้วก็แผ่นเพจเพจแท้รถผลิตปี สิบเก้า นะครับกลอนประตูเดิมนะครับหัวน็อตฝั่งเสาบีด้านบน สวยเดิมแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะในส่วนโครงสร้างรถไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับหากไปตรวจพบตรวจเจอนะฮะก็ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับระบุในหน้าสัญญาชัดเจนนะพี่นะรถเราคัดเกรดเข้ามาอยู่แล้วทุกคันนะครับอ่ะ ถัดมานะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึง แผงประตูหน้าหลังเนี่ยสวยเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีตำหนิเลยสำหรับประตู นะครับประตูเดิมด้วย หัวน็อตฝั่งเสาบีนะครับ สวยๆ นะครับผิวพรรณลองสังเกตดูได้นะฮะผิวเป็นแบบเปลือกส้มเลยนะครับ อ่าไล่ขึ้นมา จนถึงกลอนประตูด้านหลังนี้กลอนประตูเดิม นะครับแล้วก็สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะฮะรอยคีบ robot ตรงนี้นะครับมีทั้งสองข้างนะครับเป็นรอยคีบ robot จากโรงงานตรงนี้นะครับแต่ต้องไม่ติดสีนะอันนี้คือรถโครงสร้างเกรด A แน่นอนนะครับไม่มีพลิกคว่ำนะฮะไม่มีทำสีตัวถังมาอย่างแน่นอนนะครับ ล้อหลังสเปคเดียวกับล้อหน้านะครับได้มาเป็นดิสเบรกเช่นกันให้มาครบแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้ด้านในโช้คอัพ อ่ะ เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัสนะพี่นะ โช้คอัพเห็นไหมเอ่ย สักครู่หนึ่งนะพี่นะผมจะให้โฟกัสก่อนอ่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดก็จริงนะครับแต่ว่าข้อดีเลยของการที่มันยังเลอะแบบนี้อยู่นะครับถ้าเกิดว่ามันมีของเหลวนะครับรั่วซึมออกมาเนี่ยพี่ๆจะเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าตรงนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า แห้งกริบเลยนะครับแห้งกริบเลย อ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูด้านท้ายบ้างสำหรับตัวท็อปเนี่ยได้มาทั้งในเรื่องของกล้องถอยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้มาครบเลยนะครับ Gen สาม Minor Change นะฮะสังเกตง่ายๆไฟท้ายตรงนี้จะมีเส้นโครเมียมตัด ที่ไฟท้ายนะครับแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะมีเส้นโครเมียมตัดที่ฝากระโปรงยาวไปแบบนี้เลยสำหรับตัวท็อป นะฮะไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสวยๆเดิมๆนะฮะด้านล่างตรงนี้จะเป็นทับทิมนะพี่นะจะไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะครับ กระจกบานหลังนะครับแท้เดิมเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้ กระจกได้ part เดิมรอบคันอ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงท้ายนิดนึงนะจะได้ให้พี่ดูตัวโครงสร้าง สำหรับตัวฝาท้ายด้วยนะครับ ความเดิมความสวยของเขาคันนี้ อันนี้สภาพแรกรับนะพี่นะต้องแจ้งก่อนนะครับดูขยะด้านหลังได้เลยรถเพิ่งเข้ามาแล้วผมยังไม่ได้เก็บขยะทิ้งเลยนะครับก็มาถ่ายให้ดูตั้งแต่วันแรกนะครับใครที่สนใจเนี่ยจองมาแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่าหลังจากสปาแล้วหลังจากขัดเคลือบสีแล้วอะไรต่างๆผมจะอัปเดตให้ได้รับชมกันตลอดนะครับก็เหมือนเรามาดูรถไปพร้อมๆกันเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ส่งมอบนะครับหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายตรงนี้สวยเดิมไม่มีรอยขันไขนะครับแล้วก็รอยสปอตต่างๆที่ฝาท้ายเนี่ยเดิมนะฮะตัวซีลฝาท้ายนิ่มจิกเข้าแบบนี้นะฮะฝาเดิม รางน้ำนะครับแบบนี้ ไล่มาเลย นะครับสวยแน่นอน แล้วก็ไฟท้ายก็ยังคงเป็น part เดิมนะพี่นะตรงนี้จากสแตนเล่นะครับด้านซ้ายไฟท้ายเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนมานะครับไฟท้ายเดิม โครงสร้างด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าใสๆนะครับใสๆซิงๆมาดูคานด้านในกันด้วยนะฮะคานด้านใน ขอแจ้งอีกรอบนึงนะพี่นะผมไม่ได้ขายตามสภาพแบบนี้นะเดี๋ยวผมมีการขัดเคลือบสีสปาอะไรต่างๆนะฮะรถเหมือนใหม่แน่นอนอันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาวันแรกนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยตัวท็อปมันไม่ได้เข้ามาบ่อยนะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High เนี่ยผมก็เลยต้องรีบมาถ่ายก่อนนะฮะพี่ๆจะได้ทราบกันว่าเออมันมีตัวท็อปเข้ามาแล้วนะครับจริงๆถ้ามันยังไม่เรียบร้อยผมก็ไม่อยากมาถ่ายหรอกเอาจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าก็ข้อดีของพี่ๆแล้วกันนะฮะของลูกค้าของคนที่มองหารถเนี่ยก็จะได้เห็นกันว่าเออวันแรกที่รถมันเข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงนะครับ เบาะหนังดำแดงนะฮะเรื่องความสะอาดตัดทิ้งไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะกัดให้นะฮะเพดานด้านบนนะครับไฟเก๋งกลางเนี่ยไม่มีมาให้นะสำหรับ Vios ตัวท็อปนะครับจะมีแค่ไฟสองแผนที่ด้านหน้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่ามีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานบ้าง มือเปิดนะครับฝั่งคนขับจะมีปุ่ม Smart Entry มาให้สำหรับตัวท็อปนะฮะกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless ปุ่ม Start มีมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูแผงประตูกันสักนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับนะครับมือเปิดจะเป็นแบบโครเมียมด้านๆนิดนึงนะฮะแผงประตูสวยเดิมเลยนะฮะสำหรับตัวท็อป ปุ่ม Start มีมานะครับกุญแจ Smart Keyless แล้วก็พับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้า Traction Control นะครับระบบการลื่นการถลายมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบกระจายแรงเบรกทุกอย่างมีมาให้ครบนะฮะตัวท็อปคันนี้ให้มาจัดเต็มมากพวงมาลัย multifunction นะครับดีไซน์เป็นแบบสามก้านนะฮะท้ายตัดนิดนึงนะตรงนี้ใครที่ขายาวหน่อยก็นั่งขับขี่ไม่ติดขาแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมาบนตัวรถนิดนึงอึ๊บ ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์สำหรับตัวท็อปนะครับจะเป็น background สีออกส้มๆแดงๆแบบนี้นะฮะเฉพาะตัวท็อปนะพี่นะถ้าเป็นตัวอื่น background จะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับตัวท็อปก็ได้ม่านวัดเรือนไมล์สีแบบนี้มานะฮะคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน โลนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน โล มาดูตัว พวงมาลัยกันหน่อย นะฮะสวยไม่มีลอกล่อนนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเครื่องวิทยุเปลี่ยนโหมดวิทยุตรงนี้ได้นะครับผ่านพวงมาลัยแล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen เนี่ยแท้เดิมโรงงานให้มานะครับรองรับการเสียบสาย ยู เอส บี สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเปิดเพลงผ่านมือถือได้แล้วก็มีระบบ Smart Device Link หรือว่า T-Link มาให้ตรงนี้นะครับก็สามารถดูตำแหน่งที่ตั้งของรถล่าสุดได้ผ่านมือถือนะครับจะมีแจ้งเตือนนะว่าพี่จอดรถอยู่ตรงไหนล่าสุดนะครับตรงนี้เชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะครับพร้อมกับกล้องถอยที่มีให้มาแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้มาครบเลยนะครับ อืม สวยเดิมแบบนี้ นะฮะกล้องถอยก็ชัดเจนใช้งานได้จริงแถมมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีกนะครับในเรื่องของการถอยจอดถอยเข้าซองต่างๆง่ายดายแน่นอนนะครับแอร์ได้เป็นแบบออโต้ ตัวหน้าจอตรงนี้จะเป็นจอดิจิตอลด้วยนะครับบอกอุณหภูมิอยู่นะครับก็ปรับได้หมุนเอานะฮะตัว power outlet มีมานะครับหนึ่งช่องตรงนี้หนึ่งพอร์ตแล้วก็กุญแจผมให้ดูนิดนึงกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless หน้าตากุญแจประมาณนี้ นะครับตัวท็อปเท่านั้นที่จะได้ตัว push start มานะครับฐานเกียร์ตรงนี้เป็นสีดำ piano black สวยงามเลยเหมาะกับการเป็นที่เป็นตัวท็อปมากนะครับเบรกมือก้านยกที่พักแขนมีมาให้ตัวเบาะเนี่ยไม่มีตำหนินะพี่นะไม่มีปริแตกขาดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเอ่อเหลือแค่สปาภายในให้แค่นั้นเองนะครับภาพรวมคันนี้เนี่ยเล็กน้อยมากนะฮะที่ต้องเก็บงาน คอนโซลด้านหน้าให้พี่ดูนะ ใสปิ๊งเลยนะฮะคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องบันทึกแท้เดิมโรงงานมาให้ตัวนี้นะครับ กล้องบันทึกหน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องดีกว่านะฮะดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงคันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเป็น Vios ตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น High นะปี สิบเก้า ปี สิบเก้า แท้เลย นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนโลนะครับกับราคาค่าตัว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ได้คันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับมาแต่ตัวขับรถกลับบ้านไปได้เลยผ่อน หกพันสามร้อย นะครับผ่อน หกพันสามร้อย อ่ะเดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้สักครู่หนึ่งเปิดฝากระโปรงหน้าก่อน นะฮะขอย้ำอีกรอบ ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมมีสายเข้านะมาไล่ดูหัวน็อตกันต่อนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขันไขนะครับรวมไปถึงคานหน้าด้านซ้าย สวยเดิมแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวคานหม้อน้ำนะตรงนี้นะครับ จะเห็นมีคานหม้อน้ำแลบออกมาอยู่นะฮะตรงนี้ตรงๆสวยๆนะครับแล้วก็แผ่นตัวแผ่นบังหม้อน้ำตัวนี้นะครับคลิปล็อกต่างๆเนี่ยไม่มีแตกหัก นะครับไม่มีแตกหักคานหม้อน้ำตรงสวยนะครับยาวมาถึงคานหน้าด้านขวาตรงนี้ นะครับรูกลมคมๆแบบนี้หัวน็อตเนี่ยไม่ได้มีรอยขันไขนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนคันนี้ไม่มีแกะนะครับ สติ๊กเกอร์มอกเบ้าโช้คเดิมนะครับ สวยเดิมแน่นอนนะครับฝาหน้าก็มีปั๊มโตโยต้าอยู่ชัดเจนแบบนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่สนใจนะครับคันนี้เกรด A แน่นอนนะครับผมขอเวลาประมาณสัก สองสาม วันคันนี้ปรับสภาพเสร็จพร้อมปล่อยแน่นอนนะฮะใครที่มองหาตัวท็อปอยู่ Vios ตัว High เนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กับคันนี้นะครับผ่อน หกพันสามร้อย ติดต่อมาหาผมได้เลยเบอร์ด้านล่างแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะกดติดตามช่องผมนะครับเดี๋ยวจะมี Vios นะครับบางทีอาจจะมียาริสมาบ้างถ้าคันไหนราคาโดนๆเนี่ยผมจะเอามาลงช่องให้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะหวังว่าจะได้เป็นลูกค้ากันนะฮะก็ยังไงผมมีผิดพลาดตรงไหนไปนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยยินดีนะครับยินดีปรับปรุงนะฮะทุกอย่างที่ไม่โอเคสำหรับพี่ๆนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะฮะสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ